มารีวิวแกะกล่องนะครับ อ่ายี่ห้อนี้ อ่าแล้วแต่ท่านจะออกเสียงนะครับ จะ EDIFIER EDIFIER อะไรก็ตามสบายนะครับ รุ่น เอ็ม พี สองสามศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะฮะ สองพัน กลางๆ ถึง สองพัน ปลายๆครับ แต่แอดได้ คูปองนะครับ ก็เลยเป็นพันต้นๆนะครับ มี หูฟังมาด้วยเป็นตัวฟรีตัวนี้ถ้าขายทั่วไปก็ สามสี่ร้อย แล้วนะครับ ประมาณนี้หู สามจุดห้า ก็หาเครื่องฟังยากเลยนะครับ ก็ใช้น่าจะใช้กับคอมพิวเตอร์ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็ ก็แพ็กเกจมาค่อนข้างดีนะฮะ ประมาณนี้ น้ำหนักดีเลยล่ะ นี่นะครับ ก็ โอ้คุณพระ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า มันจะมี กล่องแข็งนะครับ อันนี้มันแค่เป็นกล่องตัวสวมธรรมดา นะแพ็กเกจค่อนข้างน่ารักเลยแหละ เขาบอกเป็นกล่องไม้เราไปดูว่ามันจะเป็นไม้ยังไงนะครับ ขนาดกำลังดีกระทัดรัดนะครับ ประมาณนี้ ไม่ถึงคืบนะครับ ความขนาดความโตไม่ถึงคืบ เล็กๆ เล็กๆ แต่ราคาตึงๆนะดูกันประมาณนี้ครับ อ่า เป็นไม้อัด ก็ฟังก์ชันนะครับ มี Type C นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ น่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ แล้วก็มี ที เอฟ card นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นรายละเอียดของรุ่นนะครับ เอ็ม พี สองสามศูนย์ นะ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ สปีกเกอร์เป็น สอง ตัว Full Range นะฮะ Full Range ก็คือมีครบทุกเสียง Input ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ ประมาณนี้ ก็ อ่า อันนี้คือด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ ขนาด ขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ถึงคืบนะ ประมาณนี้นะครับ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็เหมาะวางหัวเตียงพรีเมียมดี อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆเปียโนนะครับ ตัวนี้กดฝั่งนี้ ตัวนี้กดไม่ได้นะ ก็จะมีปุ่มเปิด นะครับ เปิดปิด บลูทูธนะครับ แล้วก็ play บวกลบนะครับ มีแค่นี้ ไม่มีหมุน ไม่มีปรับเสียง ไม่มีอะไร นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ก็จะน่าจะเป็นไม้อัด นะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น serial number นะครับ เลขสวยเชียว แต่มันสีสวยน่ารักประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้คือตัว ที่ให้มานะครับ แล้วก็ในกล่องนะ นอกจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูในกล่องกัน นะในกล่องก็จะมีสาย ชาร์จมาให้นะครับแพ็กเกจมาดี ดีเลยแหละ นะครับ ก็ในสายก็จะมี อ่า มีแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ตัว นะครับ สามจุดสาม ไอ้ สามจุดห้า นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีสาย Type C แบบดีๆมานะครับ สัก อ่า น่าจะ สามสิบ วัตต์ได้นะครับ ประมาณนี้ ของดีๆของแท้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ ถ้าท่านมีสายดีๆอยู่แล้วนะครับ ร้อย วัตต์หรือ สามสิบสี่สิบ วัตต์ก็ใช้ได้เลย เพราะว่ากระแส สอง แอมป์ก็ ค่อนข้าง ใช้เยอะอยู่ จะได้ชาร์จเร็วขึ้น ประมาณนี้ อ่า ข้างในนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับในกล่อง ก็ คราวนี้ อ่า มาดูสะคราวนี้ตัวชุดที่แถมมานะครับ แอดซื้อประมาณ พันสาม พันสี่ พันสาม ประมาณนี้ครับ ครับ ถ้าไม่มีโค้ดมีอะไรก็รวมๆ สามพัน นะครับ ตัวนี้ไม่รู้แพงจากอะไร แต่น่าจะแพงจากยี่ห้อนะ นี่ครับ นี่ครับหูฟัง ใช้ตัดต่อใช้กับอะไรทั่วไปได้นะ ค่อนข้างจะดีทีเดียว ดูพรีเมียมนะครับ หูฟัง เป็น อ่า แจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็ ดูแล้วก็ค่อนข้าง อ่า ใหญ่ นะฮะ เสียงนี่ก็ หูฟังนี่โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่สำหรับตัว ตัวบลูทูธ ตัวลำโพงใหญ่ แอดไม่ได้เคยฟังนะ หูฟังนี่โอเคอยู่ซื้อขนมกินได้อยู่นะครับ สาย สามจุดห้า ก็น่าจะไปกับคอมกับโน้ตบุ๊กแหละนะฮะ แล้วกับ อ่า มือถือนี่ยุคนี้ไม่มีแล้วนะฮะ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้หรือ iPad นะ ได้อยู่บางตัว นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดดูครับ มีแบตไหมนี่ <laughs> อ้าว โอ้ เบสค่อนข้างดีเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวลองต่อบลูทูธดูนะครับ มันจะขึ้น EDIFIER เอ็ม พี สองสามศูนย์ นะครับ ปึ๊บ อ่า เขาก็ โอเค ไม่เร็วไม่ช้ากำลังดีครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังเพลงดูนะครับ ก็ อ่า ไม่มีปุ่มปรับอะไรนะครับ มีแค่บวกลบประมาณนี้ แต่ของไม่ง้องแง้งนะครับ พรีเมียมทุกอย่างฮะ ประมาณนี้ใช้ได้แหละ ตามราคา โอเค เดี๋ยวเราฟังเพลงดู ก็ฟังเสียงแล้วกันเนาะ เพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์ครับ เสียงดีเลยครับ
เรารีวิวคือแบบ CHANGOK TOUR ONLINE
เสียงดีเลยครับ
เราดีไอไว้ง่ายต่อ ของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น
เสียงดีครับ เสียงดีครับ
เรารีวิว
อ่า มีเสียงไปทำช่องด้วย
เรารีวิวสื่อแบบ CHANGOK TOUR ONLINE
เสียงดังฟังชัดครับ คุ้ม อ่า มันประมาณ สามพัน หรือ สองพัน ปลายๆนะครับ ก็เป็นช่วงโค้ดก็พันปลายๆหรือพันต้นๆแล้วแต่จังหวะ แต่แอดได้โค้ดมาก็ ซื้อมาประมาณพันสาม
แต่สิ่งดีๆ
เบสดี เบสดีเลยครับ เบสดีเลย
เรามีมิตร
เก๋นะ ใช้ง่ายครับ เก๋เนาะ น่าจะได้ไอเดียครับ น่าดูให้ดูอีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยด้านข้างครับ อืม เป็นไม้อัดครับ ประมาณนี้ก็นี่ตรงนี้มี อ่า ที่ไม่ชอบก็คือมีตรงนี้แหละ อ่า แค่ตรงนี้นะฮะ มันมีร่องรอยของการติดกาว นะฮะ แต่ แต่งานดีครับ เรื่องงานดีงานพรีเมียม ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เลขรหัสโค้ดนะครับ ว่าเครื่องเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วงานดี งานดี น้ำหนักดี เสียงดี คุ้มเงินน่ะ ถ้าแบบท่านไม่ได้แบบ เฮ้ย ซีเรียสว่ามันพงมันแพง เสียงดีเลย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ อ่า มันใช้ ที เอฟ card ได้นะครับ ถ้าเป็นบลูทูธตัวไหนจะแพงยังไง ถ้าไม่มี ที เอฟ card หรือว่า อ่า ยู เอส บี เสียบ อ่า ก็คือผมตัดทิ้งเป็นช้อยแรกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ อ่า ครอบคลุมฟังก์ชัน อันนี้แม้ว่า เออ อาจจะไม่ครับ ไม่มีแฟลชไดรฟ์แต่ว่า ที เอฟ card ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แพงนะครับ หรือหายาก อ่า แต่อย่างใดขออภัยครับ ต้องล่วงมือประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ของที่จะหายากหาอะไรแต่อย่างใด มานี้ฮะ สวยงามนะ หูฟังก็ดี ก็แพ็กเกจมันก็จะมา ประมาณนี้นะครับ นี่กล่องที่ส่งมา ประมาณนี้ สวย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 นะครับ ก็เสียงไม่แพ้ยี่ห้อตัวหนึ่งที่แอดใช้ประจำตัวตัว A นะครับนำหน้า ประมาณนี้เดี๋ยวก็ลองลองดูแบตอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเขา confirm ไว้ว่า สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเปิดดังๆอะไรดังๆก็ลดลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ยังถือว่า อพอใช้ได้นะตามง่ายๆไม่มีปุ่มปรับ ถ้าใครชอบปรับก็จะรำคาญหน่อย นะแต่เสียงค่อนข้างโอเคละ นะครับ ก็ทำแอปปรับเองแล้วกันเนาะ นะครับ ไม่มีแต่เสียงโอเคละ ออกมาเขาเรียกอะไรนะ ดีกว่าที่คิดครับ ประมาณนี้นะ ความความใหญ่ สีสวยนะครับ อ่า ราคา กลางที่เขาขายกันก็ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อยถึงสองพันแปดร้อย ช่วงลด หรือถ้าเป็นช่วงทั่วๆไปมันก็ สามพัน กว่านะ แต่ถ้าเป็นท่านมีโค้ดเยอะๆอะไรเยอะๆนะครับ แอดซื้อช่วง อ่า สิบทับสิบ ก็ได้ประมาณ พัน ต้นๆนะครับ พันต้นๆ ก็น่าจะได้ไอเดียเด้อ ลองดูครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นะฮะ ประมาณนี้ อ่า แอดจะเอาไว้แบบประจำนะครับ ประจำรถ หรือประจำบ้านก็ได้นะครับ ไว้ฟัง นะครับ เบาๆหน่อยนะ จะใช้อีกตัวหนึ่งใช้ฟังธรรมงธรรมะอยู่ที่ที่บ้านนะครับ ประจำมันใหญ่ นับวันนี้ก็จะย่องหาแต่ตัวเล็กลงเล็กลงนะครับ โอเคครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย